ดูน้องสิกินใหญ่เลยอะ
มันจะกัดกันเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ากัดอย่ากัด ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่คาเฟ่
คาเฟ่
กระต่ายเดี๋ยวก็จะไปหาน้องกระต่ายกันเลย
มีกระต่าย ใช่
หาน้องกระตุยกันเลยมา
ไปหาน้อง
อาหารไปป้อนน้องตาแป๋วกันเลยเอาอาหารไปไปป้อนน้องตาแป๋วนี่
เอา เอา อาหารกระต่ายไปป้อนกระต่ายเอาไป เอา อุ้ย
ตัวนี้มันกัด
เดิน
ตามดูน้องหนา
เอา
อะไรเร็วๆเข้าไปเร็วๆดิ
กินหัวตุยไหม หัวตุยอ่ะ
วีน้องจะออกมาแล้ว
หัวตุย หัวตุย
เดี๋ยวเราก็จะมาป้อนน้องกระตุยโอ้แล้วก็ตุย
เดี๋ยวเขามันตุ้ม
อาจจะอ่ะน้องทุกคนน้องตาแป๋วอยู่นี่นะน้องตาแป๋วเอ้าน้องตาแป๋ว วีน้องตาแป๋วอยู่นี่ น้องตาแป๋วตาแป๋วน้องอ่ะตาแป๋ว เดี๋ยวกินนะ ป้าอันนี้เหรอน้องอะไรเนี่ยน้องอะไรตัวสีขาวหรือตัวสีนี้ น้องอะไรคือตัวสีขาวหรือว่าตัวนี้
เออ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 
น้องอะไรคือตัว อะไร น้องอะไรคือตัวสีขาวเหรอ
เนี่ย เออ
ไปแม่นางลันนะแม่ตัวสีขาว
น้อง น้อง
อ่าปัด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 
เธอก็ป้อนอย่างนั้น
ชอบตัวน้องตาแป๋วตัวนี้ ไป มาไป
เธอก็
เอาตาแป๋วไปของนะ
ทำ
น้ำน้ำปั้นมันดิ
นี่
นี่นะ ตุ๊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 
ออ ออก่อน ไม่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 
อะไรให้น้องตาแป๋วดิ
เออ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 
ให้น้องขออะไรนี่นะน้องอะไรนะ
อืม
เดี๋ยวขอป้อนน้องตาแป๋วก่อนค่ะทุกคน น้องตาแป๋วน่ารักมาก ตาหลังเลยน้องตาแป๋ว
ลงเตียง โอ้พี่ต้นโอมาโอมโอมโอมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ
น้องตาแป๋วน่ารักมาก
อ
นี่ทุกคน
โอ้
อาหารของน้องตาแป๋ว
ยพูดจริง
ตาแป๋ว เฮ้ยน้องตาแป๋วกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูโกอันเล็กมากค่ะทุกคน
เดี๋ยวเสร็จก่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จก่อน เดี๋ยวเสร็จก่อน
บ๊ายบายนะน้องตาแป๋ว ตาแป๋ว
ใช่ ไปไป ไปไป เอาไปน้องออกไปนะทุกคน
ปิด ปิดปิด อุ้ยอุ้ยน้อง อะไรนะที่อยู่ตัวไหนรู้ไหม โดนลมโดนลมมาน้องตาแป๋ว
ว้า ว ชอบ
ตัวเกิน อีชนะ
ขีดานะแม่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 
น้องขอพี่คือน้องตัวสีดำ
แม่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 ขีดานะ
น้องดำ ดำ แมวน้องดำน้องขอพี่ชื่อน้องดำ
อืม โอ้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 
อะไรก็มันดิน้อง
เอ้ย เอ้ย
น้องดำมานี่
เที่ยว
น้องดำ เอ๊ะน้องดำ
อ้า
น้องดำมานี่แล้ว ดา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 พี่พาไปกินอาหารกินอาหาร น้องดำทุกคน
จะ ขอหมดอ่ะ
อะไรหมดแล้วเหรอเทหมด
อืม
มา
เลย ทำไมเทหมดเลยโอ้โห
ให้น้องกิน
ให้น้องช่วยลงกินเหรอ
อืม ตัวใจน้องตะโคหิวแล้วมัน
ลูกอะไรอุ้มน้องไปก่อนก็ได้อุ้มน้องไปก่อนเลย
นี่
แต่บอกให้น้องกินก่อนสิ
มันนะ
น้องต้องกินอยู่
น้องตาแป๋ว
จะไปนะ
โอ้โห
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวมาอูเจงตัวใหญ่ ชัก
ทุกคนดูน้องตาแป๋วสิ
ทุกคนมาตรงนี้ดิ
รันเอาน้องสีน้ำตาลนั่นแน่น่ะจะได้ตัวนี้เอาน้องตัวนั้น
นะ
น้องขอพี่ไปน้องตัวสีดำ
เดี๋ยวก็เป็นน้องตัวนี้นะ
พอดูน้องตัวสีดำนี่น้องดำอ่ะ
อย่าอย่าอย่า อี
นี่
เออ เออ มานั่งแต่ขวานนั่นน่ะ
รูปหัวมันดีรัน
อุ้ยชิ
หาตัวอื่นก็ได้ตัวสีน้ำตาลอ่ะนะตัวนั้นน่ะตัวเล็กๆนั่นน่ะเอาเอาตัวนี้แหละตัวนี้
โอ้ ไม่มี เดี๋ยว อันนี้อันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเอาไป อะไรพี่ให้อาหารอะไร เอาอาหารไป เอาไปอีกนิดนึงละ นี่ ว้าวนะ
นี่นี่เหรอ
ให้อาหารเลย ทุกคนดูน้องสิกินใหญ่เลยอะ ทุกคน
นี่นี่ กิน
มาเลยป้าแป๋วป้าแป๋ว
เข้ามาไหม ไอ้เล็กเข้ามาไหมโอ้เล็กเข้ามา
อะไร
เอ๊ะ เออเอาไหมเอาไหม ไหมตรงนี้ เอ๊ะ อะไรเนี่ย
น่ารักมากดูดิมามา
โอ้โหโอ้
พ่อมากิน
หาแผ่นอาหารให้น้องหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเล็กเอาไปป้อนเนาะ
นี่อาหารนี่
ไปป้อน นี่นี่นี่หยิบ
พ่อ
เดี๋ยวรอน้องเดี๋ยวรอป้อน
เอ็น ใช้อาหารให้น้องกันนะ
โอ้ยรักแท้
อืม
น้องน้องกินข้าวอยู่
เอานี่แค่รออยู่เหรอโอ้โหไอ้ว่าอยากให้มันเยอะนะกินแป้ง
น้องเอาไปก่อนนะ อ่ะให้เลย
โอ้ยมามา แค่เอา
โอ้โห
ตก
ทำแล้ว
ตกตก มานี่มานี่โอ
เดี๋ยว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 ้
ไอ้วานะขอกินหน่อย
น้องเคี้ยวอยู่นะวางน้องลงให้นายไปกินน้ำให้ เละ อ่ะเอา อ่ะป้อน
นาว่าว่า ไอ้คู่น้องก็ว่าขอเดียว
ป้อนตัวนี้เละป้อนตัวนี้ ไม่ต้องกลัวป้อนเลย เอา
อืม ว่าว่าว่า ว่า ว่าว่าอย่า
เอา น้องตาแป๋ว
ว่าว่าตอนชักแล้วนะนะ
น้องตา แป๋วมานี่เร็วน้องตาแป๋ว
ว่าว่า
ตาแป๋วตา
ไหม
มี
น้องตาแป๋วเนี่ย
ว่าว่า
ก็น้องตาแป๋วตาแป๋วน่ารักดี
อย่า ว่าว่า
อ่ะตาแป๋วตาแป๋ว
อย่าดูดิว่าว่า
เละ
เราระวังเลย
ว่าว่า
โอ้
ว่าว่า
น้องเรากินเยอะเกิน
ว่าว่า ไปว่าว่าอย่าบอกน้องทำไม
โอ้มา ไปกันกระจอเลย
ว่าว่า ว่าว่ามานี่
เดี๋ยวอย่าลูบหัวน้องไหม
ว่าว่า ว่า
อะไรโยนให้มันกินโยนไปให้มันกิน
ว่าว่า อย่าดูทีว่าว่า
นั่นน่ะน้องว่า
อย่าดู
นี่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 
ว่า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 นี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินโอ้ยอยากแย่งกันกินสิน้องถอยก่อน
ว่าว่า
นี่
เอ๊ะเอ๊ะว่าจะนี่เอ๊ะ อย่าอ่ะ
ตาแป๋วไม่ดื้อนะ
เฮ้ยตัวนี้ไม่ดู
นี่นี่นี่
เอาไป น้อยอ่ะโอ้
ตาแป๋วมานี่ตาแป๋วตาแป๋ว
เอ้ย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 อย่าไปแย่เขากินดิ
ตีหักก่อน
อย่าไปแย่ อย่าแกอดอยู่นู้นโอ้
ตาแป๋ว
อย่าดู
เอาไป
ไปป้อนน้อยอยู่
อย่าป้อนเดียวเออป้อนไปเลย
อย่าดูอย่าดู
ป้อนไปเลย
อย่าดูเท โอ้ นี่ นี่ก็ทำไม
ตาแป๋ ว
อันนี้
อากิน
วะ วะ
ที่พื้นนะ
วะ
อาสิ
เยอะเยอะ
ให้ได้
เด้อ
ดีนะตาแป๋ว
พ่ออย่าอุ้มน้องเข้าบ้านโอ้ยพ่อตัวใหญ่มันเนี่ยโอ้โอ้โอ้ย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 
นู้น
มันกันเนี่ย
นี่นี่นี่หนู
น้อง โอ้ไปโอ้ไป
นู่นเนาะ
โอ้ไป
อ้าวหมดแล้วฟังหน่อย
นี่มา นี่มานี่มานี่
เอ๊ะดูน้อง
เอ๊ะน้องนี่เดี๋ยวนี้
น้องตาแป๋วอยู่ไหนน้องตาแป๋ว ตาแป๋วตาแป๋วมานี่
โอ้ยนู่น
อย่า ไป ตาแป๋วมานี่พี่อุ้ม
เดี๋ยวก็มา ตัวนี้
อะไรดูนะตาแป๋วดิเร็วมันรูปตัวไหมรูปเร็ว
โอ้
ว้า
ทุกคน
รูปเร็วมันรูปตัวนี้เล็ก ตัวจิ๋วจิ๋วอะ พ่อดูนะตาแป๋วดิ มากินหญ้าเหรอเออป้อนมาเลย
กินเลย ไป โอ้
โอ้ยมามา
เอ้ว่าน้องตัวที่เขาตัวใหญ่มีความวิ่งชนตูดอะนะ
นี่น้องตาแป๋ว ดมขี้อะนะวีเบาๆ
วิ่งชนตูด
น้องตาแป๋วตาแป๋ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตาแป๋ว อ้าวตาแป๋วกระโดดไปนู่นแล้ว น้องตาแป๋ว อืมตาแป๋ว ตาแป๋ว
มา
บอกใครลูกอะ
อยากเอีย
ฮะมันน้องตาแป๋วดิ มันน้องตาแป๋ว ขอโทษ
โอ้
น้องโดนค่ะทุกคน
กลัวไหมกลัวไหม
อ่ะ ไปรุมอะไรกันตัวนั้นอะ
กลัวไหมเออเออเออ
ตาแป๋ว
อืม เดี๋ยวคนมาอุ้มอย่างนั้นนะเออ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 
ทุกคน ภาษามันนี่พี่ป้า
ทุกคน เดี๋ยวอุ้มนอนกัน ไปยา
อะไรถอยดิทุกคน น้องตาแป๋วอยู่ในนี้
ไปเอวเอวเอว
เออมาจับมาที่พี่อย่าอุ้มหรอเล็ถอยพี่จะอุ้มไหม
น้องตาแป๋ว
ไม่น้องอะไรชื่อน้องอะไร
น้อง น้องบอกว่า
น้องว่า น้องชิวว่า น้องตาแป๋วพี่อยู่ในนี้
น้อง
ไปได้เดี๋ยวพี่จะอุ้มน้องตาแป๋วมาให้น้องตาแป๋วพี่ไม่ดื้อ
ตัว ว่าว่า กินน้ำไหมอ่ะ
มันอยู่ใน
เอามาเอามา
ใช่น้องตาแป๋วพี่
ไปเอง
เล็กดูนะกินน้ำกินน้ำไหม มา
โอ๊ยไอ้แอะ
นี่ไงแม่มันอ่ะ
เอาว่าว่า
ลูกมันรออยู่
เอาว่าว่า
ลูกมันเยอะมาก เกิดมา
เอาว่าวันนี้นี่วะ
มันจะท้อกันทีละคนทีละคนนะ ตาแป๋วแน่นะตาแป๋วพี่อยู่ข้างในนะตัวสีดำ
ไม่ได้ทอดทีละคนเหมือนคน ทอดเยอะ
คนมุมมุมมุม ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปสนามเด็กเล่นที่เดิมนะไหนใครกดติดตามเอวาแล้วว่าคอมเมนต์มาบอกเลยนะ
ไปสนามเซเว่นกัน ใช่ ตามไหม
เดี๋ยวถ้าใครกดติดตาม
พูด
เอวาไว้เดี๋ยวเอวาจะกดติดตามคืนคนนั้นเลยที่กดติดตามเอวา
จะไปเล่นสนามเซเว่นครับเดี๋ยวไปที่สนามเซเว่นครับจะมากดติดตาม
เดี๋ยวเราไปสนามเด็กเล่นกัน
กดติดตามเองแล้วไม่ ใครไม่กดตาม